ผู้มีเกียรติที่มาในงานนะครับ งานฉลองอัฐินะครับของคุณพ่อวีระจันเพ็งหรือพ่ออ้วน คุณแม่สุบินจันเพ็งแล้วก็ลูกชายสุดที่รักนะครับ เด็กชายโชคอินทรีย์จันเพ็งรวมกระทั่งถึงคุณแม่แฮทารี และคุณน้าสนิทคำจุนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะทีมงานของท่านนายกเทศมนตรีตำบลขุยนะครับ นายกสมพงษ์นกแก้วนำทีมงาน และขอบคุณนะครับ ผู้อยู่ข้างๆตลอดครับ ผู้ใหญ่เนี่ยเพียรอยู่ครับคอยดูแลตลอด ครับและขอบคุณมากๆเพื่อนๆและ น้องๆนะครับ รวมทั้งปู่ย่าตายาย ทุกท่านนะครับที่มาในงานนี้นะครับ ไม่ได้เอ่ยนามก็ดีนะครับ ก็ขอบคุณ และก่อน จะจบนะครับ ก็ขอฝาก เนาะน้องๆนุ่งๆนะครับ บอกว่าป๋าผลขอสักวันเนาะวันนี้ เป็นงานทำบุญก็อยากให้สนุก ถ้ามีอะไรขาดก็บอกเจ้าภาพได้ขอเหล้าขออะไรก็บอกเนาะ ก็ขอร้องนะครับ งานนี้ก็อยากให้มันสนุกสนาน ครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม
ก็ท่านรองบนมีอะไรจะพูดไหมครับกล่าวคำขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ท่านนายกสมพงษ์นกแก้วนายกเทศมนตรีตำบลขุยท่านผู้นำหมู่บ้านท่านผู้ใหญ่เนกเพียรอยู่ท่านประธานสภาท่าน สมาชิกสภาเขต1และเขต2นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เดินทางขึ้นสู่เวทีในวันนี้ลำดับต่อไปอย่างไรก็ขอให้พี่น้องนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับชมดนตรีนะครับหมอลำนางฟ้าธิดาพรนะครับรำกรประยุกต์นะครับจะได้ทำการแสดง สู่บรรดาสายตาพี่น้องณบัดนี้เรียนเชิญครับ